มันอยู่ตรงไหน
แล้วทุกคนเก่งกันมากอะเลยไม่กล้าพูด
ตอนนี้ไม่กล้าพูดอะไรแล้วจริง
ดีไม่ได้ต้องตอบเป็นคำมันอื้อไม่ได้
เออเป็นไงบ้างเหนื่อยปะ
ทีละคนพูดเลย
สนุกค่ะสนุก
แล้ว
เอาแล้วเหรอ เอาแล้วเหรอ เริ่มแล้วเหรอ
จะรอดอยู่แล้ว
อยากเป็นนะเนี่ยเกือบแล้ว ก็คือเขามอง
อันนี้อันนี้ไม่ต้องนับคะแนนนะ กินได้เลย
เออ
STARLATIZ Challenge วันนี้นะคะ มากับเกม อย่าพูดเยอะ เกมเราก็คือพี่จะมีคำให้ทั้งหมดห้าคำเอาไปแจกกัน เลือกเอาเลยกติกาของอย่าพูดเยอะก็คือในซองเนี่ยมันจะมีคำพูดประจำตัวของแต่ละคนอยู่ ห้ามให้ตัวเองเห็นเนาะแต่เพื่อนอ่ะจะเห็นได้ เพื่อนต้องยุให้เพื่อนอ่ะพูดคำพูดที่อยู่บนหัวตัวเองอ่ะให้เยอะที่สุด แล้วก็จะโดนทำโทษเป็นจำนวนตามนั้น
น่ากลัวมาก
นี่เป็นที่มาของเกมอย่าพูดเยอะ
เย้
เริ่ม
เลยเหรอ
สาวๆอันนี้มาทำอะไรกันดีกว่ามาทำอะไรกัน
ถ่ายงานไง
ถ่ายแฟชั่น
ค่ะใช่
สองชุด
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างวันนี้
เออเป็นไงบ้างเหนื่อยปะ
ทีละคนพูดเลย
สนุกค่ะสนุกแต่มัน
เอางี้คิดว่าสนุกจริงหรือไม่จริง
อุ๊ย
จริงเนาะ
สนุก
สนุกมาก
สนุกนะ แล้วเป็นไง
สดใส
อ๋อ อากาศมันร้อนไหม
ร้อนอยู่
แต่วันนี้ร้อนมากอบ
ใช่ ข้างนอก
ร้อนมากร้อนมากมาก
สุด
อยากไปเดินดูต้นไม้ปะ
ไปไหมอะ
มันอยู่ตรงไหน
แล้วทุกคนเก่งกันมากอะแบบไม่กล้าพูด
ไม่เก่ง
รู้ละ
รู้ได้ไงรู้ได้ไงเอาพูดว่าอะไรคำว่าอะไร
ไม่รู้
หลอกถามได้เนียนมาก แล้วกลางวันกินอะไรอ่ะวันเนี้ยกลางวันกินอะไรไปอร่อยไหม
ข้าว
อ๋อ กินหมดปะเห็นวันนี้ข้าวอร่อยมากเลย
อยู่แล้ว
เอออยู่แล้วอยู่แล้ว
จริงว่าอร่อยจริงไหม
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างไงบ้างอะ
ดี
หรอ
อืมดีเลย ตอนนี้ไม่กล้าพูดอะไรแล้วจริงๆ
ดีแบบไหนอะ
ก็ดี
ดีแบบ
ดี ก็ดี มันแปลกๆแล้ว
ก็ดี
มันแปลกๆแล้ว มันเริ่มจะแปลกๆแล้ว
จริงปะ
จริง
ไงบ้างอะ
บ้านอยู่ไหนแล้วนะ
บ้านอยู่บ้านอยู่แถวรามอินทราจะไปส่งเหรอ
ที่ไหนนะ
แถวรามอินทรา
ส่วนไหนอะส่วนไหนของรามอินทรา
เฮ้ยอะไร
รามอินทรา
โอ้โห
แล้วใครมา
คำว่าอะไรวะ เพื่อน
อืม
แม่
อืม
เปิดหัวข้อให้หน่อย
plan ไปเที่ยวคราวหน้า
เออ ทีละคนไหม
อยากไปทะเล
ที่ไหนอ่ะ
จริงอ่ะ
ภูเก็ตเออมันสวย
ทำไมวะทำไมต้องเป็นภูเก็ต
น้ำสวย น้ำแบบมรกต
เคยไปเปล่า
ยังไม่เคย
น้ำอะไร
จริงเหรอ
จริงเหรอ
น้ำอะไรอ่ะ
ได้แต่กระบี่
น้ำอะไร
มรกตไม่มีแน่นอน
อ๋อ
น้ำมรกตแล้วน้ำอะไรอ่ะ
น้ำมันเป็นน้ำมันเป็นสีเขียวจริงๆเหรอน้ำมันเป็นน้ำมันเป็นสีเขียวจริงๆเหรอ
น้ำมันเป็นน้ำมันเป็นสีเขียวจริงๆเหรอ
ใช่เนี่ยเคยไปปะเนี่ย
ที่ไหน
ไม่เคย
ภูเก็ต
ไม่เคยแต่ไม่รู้ว่าน้ำมันเป็นสีเขียวเนาะแต่ไม่รู้ว่าน้ำมันเป็นสีเขียวเนาะ
แต่ไม่รู้ว่าน้ำมันเป็นสีเขียวเนาะ
มันก็น่าจะใสป่าวะ
ใช่
น้ำ
เขียวนั่นตะไคร่หรือเปล่าหรือว่าสีมันเป็นมรกตสีมันเป็นมรกต
สีมันเป็นมรกต
ไม่เอาอีกอันนี้เอาขอจริงๆป่ะ
ไม่เคยไป
เอ้า เอ้า
ไม่เคยไปแล้วทำไมอยากไป
อ๋อก็เลยอยากไปไงแบบไม่เคยไป
อ๋อ
แล้วอยากไปที่ไหน
เออแล้วสรุปอยากไปที่ไหน
อยากไปภูเก็ต
อยาก
อยากไป
ทีละคนดิ
อยากไปที่ไหน
อยากไปเชียงใหม่
It's go It's a let's go It's a go
No
คำว่า go หรือเปล่า
ไม่ได้ไปนานแล้วไงอยากไปเชียงใหม่เพราะว่ามันสวยแบบว่าต่างจากกรุงเทพเยอะดี
อะไรอ่ะที่สวย
วิวธรรมชาติ
อืม
กรุงเทพไม่มีธรรมชาติ
มัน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 เป็นยังไงอ่ะมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงอ่ะมันเป็นยังไง
มันเป็นยังไงอ่ะมันเป็นยังไง
มันเป็นยังไงมันต่างจากกรุงเทพแบบเออขนาดไหนยังไงสิมันต้องหลุดสักคำสิ
คือ
เอาให้ได้
บอกได้ไหม
คือเราชอบอะไรดอยดอยไหมชอบขึ้นดอยไหม
เออใช่ชอบ
อธิบาย
ขึ้นดอย
แบบเคยขึ้นปะ
เคย
แค่นั้น
เคยกางเต็นท์นอน
แล้ว คืออะไร
คือไม่ได้กางเองเป็นแบบเต็นท์แบบว่าเราไปเช่าเขาเลย
คือไงนะ คือไงนะขออีกที
มันเหมือนเป็นเป็นเหมือนโรงแรมที่แบบเป็นเต็นท์อยู่แล้วอะไรเงี้ยไม่ต้องเอาอะไรไปเลย
อ๋อมันเป็นเต็นท์
โรงแรมโรงแรมที่เป็นเต็นท์
คือมันเป็นเต็นท์
น่าสนอ่ะ
เต็นท์เหรอ
แล้วคืออะไรอยากไปที่ไหน
อยาก go to like อะญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะ
เพราะว่าชอบแบบอ่ะประเทศไทยร้อนไงอยากไปที่อยากไปที่
อยากไปที่
เอ้ยอยาก go
แล้วเราชอบ
คือคำว่า go ชอบ
อยากอะไร
รู้สึกได้
เอออยากอะไรนะ
อยาก go ที่ไหน
อยากอยาก go to Japan ญี่ปุ่น เพราะว่าแบบ แต่อยากไปช่วงหน้าหนาวเพราะประเทศไทยมันร้อนก็เลยอยาก go there
แล้วมีแบบที่ที่แบบอยากไปเป็นพิเศษ
แบบจังหวัดอะจังหวัด
ไม่ในญี่ปุ่นอะ
เออในจังหวัดในญี่ปุ่น
อุ้ยไม่รู้ชื่ออ่ะ
อ๋อไม่รู้ชื่ออ่ะเออเขาไม่รู้ชื่อเขาไม่รู้ชื่ออ่ะโอเคเขาจะไม่หลุดให้ได้เลยอ่ะ
แล้วเนี่ยอ่ะ
นี่เหรอ
อยากไปไหน
อยากไปเกาหลี
รอ
อืม
ยังไงอ่ะ
ก็แบบช้อปปิ้งก็แบบช้อปปิ้ง
ก็แบบช้อปปิ้ง
แล้วก็อะไรอีก
แค่นั้น
ไปช้อปอย่างเดียวเลย
ไม่ไม่ได้มีอีก ต้องมีเหตุผลมากกว่านี้ คนละสองข้ออะ
ก็อยากไปช้อปปิ้งอ่ะก็อยากไปช้อปปิ้งอ่ะ
ก็อยากไปช้อปปิ้งอ่ะ
แล้วก็แล้วก็อะไรอีก
เที่ยวชม
แล้วก็
ขออีกสักข้อได้ไหมอีกสักข้อแล้วก็
สองข้อครบแล้ว
จบช็อต
แค่นั้นก็พอแล้ว
แล้วนี่
อยากไปหนองคายเพราะรู้สึกว่าวัดมันเยอะอยากทำบุญ
เอ้าเป็นสายบุญเหรอ
แน่นอนถึงน่าจะบาปแค่ไหนก็ตามเป็นสายบุญชอบทำบุญแบบ
ทำไมถึงชอบทำบุญอ่ะ
ก็แบบแม่แปลกๆแล้วไม่อุทานเยอะดีกว่าคือเออ
ไม่หนองคายมันเป็นยังไง
พญานาคไงมีพญานาคมีเออ
ไม่หนองคายมีพญานาค
เออมันมีเยอะมากเออ
แล้วทำไมชอบทำบุญ คือปกติทำบุญอยู่แล้วปะ
เดี๋ยวดูก่อนมีคำทำว่าก็แบบว่าชอบชอบอยู่แล้วแบบไปทำบุญปล่อยปลาอะไรอย่างเงี้ย
ปกติทำบุญบ่อยไหม
เอ๊ะ
แปลว่าเป็นคนดีใช่ไหม
อืมอืมที่สุดจริง
เหนื่อยนะ
คือคนดี
ที่สุด
แล้วคนดีปะ
ไม่เป็นคนยังไงอะเป็นคนยังไง
very good I am very good you know
ไม่เอาแล้ว
แล้วคือเป็นคนดีไหม
อืมไม่ได้ต้องตอบเป็นคำมันอื้อไม่ได้
good พูดไทยไม่ได้เลยอยู่ดีๆก็ไม่อยากจะพูดไทย
เป็นคนอะไรอันนี้เป็นคนอะไร
America.
อะไรนะ
America.
เป็นคน
America.
จะไม่พูดอะไรทั้งนั้นเอาแล้วเหรอเอาแล้วเหรอเริ่มแล้วเหรอเป็นคน
America.
จะไม่พูดอะไรทั้งนั้น
โอ้มันเริ่มมาแล้วอ่ะ
จบแล้วเราจบ
โอเคจบแล้วจบแล้วหัวข้อนี้จบ
เออ
ไม่รู้คำของตัวเองมาคิดว่ารู้ของปริมคิดว่าเป็น
อ่ะเดาเดาดิเที่ยว
โอ้ยสาว
ถ้าเที่ยวก็หลุดไปเป็นร้อยคำเมื่อกี้
ของเจนนี่รู้ไหมคิดว่ารู้ไหมวะไม่รู้อเล็กซี่
ไปปะ
ไม่ใช่
บอกว่าโนบอกว่าโน
ไม่หรอ
อินรู้ปะ
เดี๋ยว
ไม่รู้
แอบส่องกระจกเหรอ
เขายังไม่รู้หรอกเพราะว่าพูดผมไปเยอะ
เออพูดไปเป็นสิบคำแล้วค่ะ
แม่พูดถึงคนอื่น
อย่าบอกนะน้ำมันเป็นน้ำมันเป็นสีเขียวจริงๆเหรอแต่ไม่รู้ว่าน้ำมันเป็นสีเขียวเนาะสีมันเป็นมรกตมันเป็นยังไงอ่ะมันเป็นยังไงมันเป็นเต็นท์คือมันเป็นเต็นท์
ตัวเองก็พูดค่ะ
ตอนนี้ชาก็พูดเยอะ
หนูบอกแล้วว่าหนูกินเลยไม่ต้องเล่น
เออ
อะไรนะ
นี่ก็ยัง
ปะ
ยังเออยังเลย
คำที
ปิมพูดใช่หรอคำปิมพูดไปสองครั้งอะไรอ่ะสองครั้งไม่ใช่หรอไม่รู้จะไม่รู้ได้ไงอ่ะ
พยายามพูดให้พยายามให้พูดแล้วแต่ไม่พูด
พูดแล้ว
พูดเหรอ
จริงว่าอร่อยจริงไหม
เป็นไงบ้าง
จริงจริงบอกไงว่าพูดแล้วพูดแล้ว
แต่อันนี้ยากมากเลยนะสถานที่คือคือคืออะไร
มีแค่เจนนี่ที่รอด
What
อ่าดูของตัวเอง
ไอ้เหี้ยอะไรวะเห็นไหม
นั่น
โอ้ย
เดี๋ยวนะก็ก็นี่คือคำอุทานที่แบบ
มันพูดได้ตลอดเสมอ
ไม่น่าหลุด
America. America.
เลยอยากเป็นนะ
จะรอดอยู่แล้ว
อยากเป็นนะเนี่ยเกือบแล้วก็คือเขามอง
อันนี้อันนี้ไม่ต้องนับคะแนนนะกินได้เลย
เออ
มาบทลงโทษของเราก็คือน้ำมัสตาร์ด
ไม่ตบมือได้ไหมเนี่ย มันตบไม่ลงเลย
คนที่พูดน้อยหน่อยก็จะได้กินในปริมาณที่น้อยหน่อย คนที่พูดเท่าไหร่ก็กินปริมาณเท่านั้น
โอ้กินไปเลย
อยากให้เป็นกล้องดูมองหน้านะคะ กินเท่าไหร่โอ้ย
หยิบเลย
พร้อมกันไหม
นะเชียร์เชียร์
เชียร์ก่อน
โอ้มา
อ๋อ
เออมันเป็นกลิ่นดีดีๆเห็นปะ
ดีดี เอาเลยเหรอคะ
เกลือยังไม่ละลายเลยอะ
เชียร์
เดี๋ยว
น่ากินมาก
Like a party โอ้โห
เลยเหรอ
นับนะ
สองสามอึ๊บ
เอ๊ะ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 
ทำไมอ่ะมันผสมเหรอ มัน
ไม่แย่
ไม่ได้คิดเอาไว้อ่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
เฮ้ยเขากินไม่ได้กินเลยถุยลงไป แล้วมันแย่กว่าเดิมแล้วมันเป็นน้ำลายแล้ว
หนูถามจริงว่าต้องหมดไหม
หมดค่ะ เพราะว่าฉันเพราะว่าฉันหมดแล้วค่ะ
ไม่ยัง
น้อยไปอ่ะ
อย่างนี้ เลยเหรออ่ะให้ช่วยอะไรเลย
น้ำลายอ่ะ
น้ำลายเลย
เกลือผสมมะนาว อืม
เก่งมากพี่ณิชาเก่งมาก
เลิศมากค่ะสาว
ไม่เลิศเลยค่ะ
เม็ดเม็ดเกลือติดอยู่ที่ลิ้นอยู่เลยค่ะ
กินเสร็จล้างไปอ่ะ
อือหือ
ๆ
เฮ้ยอยากให้ลูกนี้แบ่งไว้ให้นี่ชิมบ้าง
พี่หนูบอกแล้วลิ้นพี่กับหนูอะต่างกัน
บ้าอร่อยดีเนาะ
เออ
เหรอ แบ่งไหมทำไมพูดช้าจังเลยเมื่อกี้ หาคนช่วยกิน
เยอะด้วยนะ
อร่อยดี กินไหม มีอีกแก้วหนึ่งไหมคะ
อย่าเลย
มันคืออะไรบ้างอ่ะ
เมื่อคืนเกลือกับมะนาว
โอ้โห
พี่แต่ว่าเกลือแบบโคตรเยอะเลยอะ
เกลือแบบ
คือตอนนี้รู้สึกว่าเกลือมันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
มะนาวเยอะไม่ว่าหรอกเกลือนี่แหละ
แบบยังไม่ลงอ่ะ
มัน
อยู่ที่ลำไส้อ่ะ
ใช่ของนี่ยังอยู่ตรงนี้เย้
เย้
จบไปแล้วนะคะกับ
challenge นี้
challenge ดีๆมั้ง
จีจี
challenge ดีๆ แล้วมาลุ้นกันว่า
ครั้งหน้าจะมี challenge ต่อไปเป็น challenge อะไรนะคะทุกคน
ใช่
รอติดตามกันด้วยนะ
พวกเรา girl group ขอบคุณค่ะ
ค่ะ